ทีนี้ไปต่อนะฮะที่ลพบุรีนะฮะมีการจัดมหกรรมเทพสตรี 104 ปี โดยมหาวิทยาลัยราชภัฎเทพสตรีลพบุรีนะจัดมหกรรมเทพสตรี 104 ปีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กัญญาบานอธิบดีมหาวิทยาลัยราชภัฎเทพสตรีนะครับได้นำคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษากว่า 700 คนให้การต้อนรับรองศาสตราจารย์มาลินีจุโทปมานะครับประธานอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะในโอกาสเป็นประธานในการเปิดมหกรรมเทพสตรี 104 ปี นวัตกรรมสร้างสรรค์สู่การยกระดับเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืน 2567 ซึ่งงานนี้จัดขึ้น 2-6 กันยายน 2567 เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสครบรอบ 104 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี อีกทั้งยังเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย เป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แสดงความคิดเห็นและความต้องการของประชาชนที่อยู่ในชุมชน เป็นแนวทางในการพัฒนาให้บริการวิชาการของมหาวิทยาลัยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วยกิจกรรมภายในงานนี้นะครับประกอบไปด้วยชั้นที่ 1 ก็จะเป็นโซนโครงการยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ยั่งยืนสู่แพลตฟอร์มออนไลน์นะครับอาทิการออกบูธผลิตภัณฑ์อาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่น กลุ่มร้านอาหารผลิตภัณฑ์การนวดน้ำมันนวดสมุนไพรแบบพื้นบ้านสำหรับการนวดด้วยลำไผ่บำบัดนะครับชั้นที่ 2 ก็จะเป็นกิจกรรม Open House STRU และโครงการราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นชั้นที่ 3 เป็นการจัดนิทรรศการโครงการวิศวกรสังคม และโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยนะครับส่วนชั้นที่ 4 ก็จะเป็นโครงการยกระดับโรงเรียนนะขนาดเล็กโรงเรียนร่วมผลิต และพี่เลี้ยงโรงเรียนขนาดเล็กก็ถือว่าน่าสนใจทุกชั้นเลยนะครับ